ทั้งสองท่านได้รถอะไรไปจาก The W Auto คะ
ก็ได้ Mercedes-Benz ไป 2 คันครับ ตอนแรกมาเอาเองก่อนก็คือเอา GLC 250D ไปนะครับ แล้วก็ใช้ไปสักประมาณกี่เดือนนะ
6 เดือน
6-7 เดือน มีแววว่าจะมาดูเพิ่ม ซึ่งก็ได้มาดูจริงๆ เท่าที่ใช้มาจะปีแล้วก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีwarranty ด้วย คือครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเครื่องหรือแม้กระทั่งอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเขาดูแลดีมาก และที่สำคัญก็คือกาแฟกับ
อร่อยมากค่ะ
มัทฉะอร่อยมากนะครับ ส่วนคันที่ 2 นี่ก็จะเป็น GLA ครับ ก็คือมาถอยให้แฟน
ใช่
เออ ก็เลยเรา
ขอบคุณค่ะ
ลองรีวิวสิคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ซื้อให้นะคะ <laughs> มันเป็นรถคันแรกที่เป็นเกียร์แบบอยู่ตรงมือก็แรกๆก็อาจจะแบบ
เออปกติเราก็ญี่ปุ่นมาทั้งชีวิตอะเนาะอืม
ใช่ แต่ก็ขับไม่ยาก แล้วก็สะดวกสบาย
ใช่ ปีมันก็ยังใหม่อยู่อ่ะโอเค ราคาแบบ standard คือผมไม่ได้มองว่าแพงหรือถูกกว่า แต่ว่าด้วยความเราเองก็ไม่ได้ดูรถเป็นขนาดนั้น เราก็รู้สึกว่าการที่แบบมาซื้อกับ The W Auto เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนช่วยดูให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสภาพตัวถังอะไรเงี้ยครับจำได้ว่าวันมาจะมารับรถนี่คือแบบนิดนึงเขาก็แบบขอเวลาทำให้เราอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็โอเคเลยจุดเล็กๆ
ใช่
รายละเอียดต่างๆเลย
บริการหลังการขายก็ดีค่ะ เป็นลูกค้าระดับญาติมิตร คุยกันแบบสนิทสนมเนาะน่ารัก
ครับ ก็คือสบายใจพูดง่ายๆซื้อความสบายใจในที่ The W Auto นะครับ
ใช่ค่ะ
ประทับใจที่สุดก็คือจริงๆ ผมว่าก็โดยรวมครับ แต่ว่าคัน GLC ของผมอะด้วยความที่ว่าก่อนจะจองก็คือเหมือนแบบเปิดประตูเข้ามาได้กลิ่นใหม่ยังอยู่อะครับ6-7 หมื่นกิโลอะไรเงี้ยฮะสำหรับการไปใช้ต่อผมว่าก็ยาวๆนะครับ แล้วก็ราคาเหมือนแบบ ถูกลงมาจากป้ายแดงเยอะมากๆอยู่ครับผมไม่จุกจิกดีครับ และประกอบกับคันนั้นดีเซลด้วยก็คือถึกทนมากสบายใจหายห่วงครับ
จริงๆประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ คือพอเดินเข้ามาเนี้ยมันเหมือนว่าเราแบบตั้งใจแค่มาดูเฉยๆ แต่เหมือนคันเนี้ยมันเป็นแบบโอ้ มันเป็นของเรา มันต้องเป็นของเรา
มันมีเสียงเรียกออกมาจากพวงมาลัยครับ
ใช่
ตอนไปลองเปิดประตูแพรนั่งสิแพ่รนั่งสิคือจริงๆ
ใช
ตอนนั้นน่ะคัน GLA เนี่ยมันเหมือนมันก็ติดใบจองอยู่คนที่เขาจองไว้ก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้แบบเรื่องของการขอสินเชื่อไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเราก็รอซวบเลยครับ
ใช่ มันเหมือนเป็นของเราจริงๆอ่ะ
เออ
อ๋อขอบคุณค่ะคุณพี่
นี่จ้าที่รัก
ขอบคุณนะคะ
มอบให้นะฮะนอกจากรถแล้วมีดอกไม้ด้วยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ หอม อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ